มาที่ลานน้ำแข็งไอซ์นาคาอารีนาที่ศูนย์การค้าสเปลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้ว แน่นอนว่าวันนี้กล้วยจะมาฝึกเล่นกีฬาไอซ์สเก็ตกันค่ะ พักหลังๆมานี้นักกีฬาเยาวชน hoggy ของไทยเราทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆ คว้าแชมป์มาได้หลายครั้งเลยทำให้กล้วยอยากมาลองลงสนาม hoggy เท่ๆบ้าง แต่มันยากไปสำหรับมือใหม่หัดสไลด์น้ำแข็งแบบกล้วย ก็เลยขอให้โค้ชชิน ซึ่งมีดีกรีเป็นแชมป์ระดับเอเชียและมากประสบการณ์ในวงการสเก็ตน้ำแข็งมาหลายปี มาสอนมือใหม่อย่างกล้วยเล่นไอซ์สเก็ตกันสักหน่อย รู้มาว่าโค้ชชินเนี่ยสอนดีมากๆเลยค่ะปั้นนักกีฬาส่งแข่งระดับประเทศหลายคนเลย สบายใจแล้วล่ะค่ะวันนี้ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องไปวัดไซส์รองเท้าใส่อุปกรณ์ safety กันก่อน ซึ่งวันนี้พิเศษมากๆค่ะ โค้ชชินให้กล้วยยืมรองเท้าฟิกเกอร์ที่ใส่ลงซ้อมและแข่งขันมานับครั้งไม่ถ้วน องค์จะลงก็คราวนี้ล่ะค่ะ ต้องเข้าตากรรมการบ้างแล้วล่ะ แต่วันนี้โค้ชชินจะสอนอะไรกล้วยบ้าง เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มแรกเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากอะไรก่อน
เริ่มแรกเราจะฝึก marching ค่ะ ฝึกเดินบนน้ำแข็ง
Marching เดินบนน้ำแข็ง
ใช่ เพราะว่าเราจะไม่เดินเหมือนตอนที่เราเดินอยู่ข้างนอก เวลาเราอยู่บนน้ำแข็งเราจะ marching ตรงๆแบบนี้ เราจะไม่ก้าวไปข้างหน้า ถ้าก้าวไปข้างหน้าจะทำให้เราเหมือนเหวอหงายหลังแล้วก็ล้มได้
Marching ง่ายๆเลยค่ะ คือการเดินบนน้ำแข็งนั่นเอง แต่จะแตกต่างจากการเดินปกติ ต้องมีการยกเท้าออกจากน้ำแข็งเพื่อเราจะได้ส่งตัวเองไปด้านหน้าได้ และปล่อยตัวเองให้ไหลไปด้านหน้าด้วยเท้าทั้งสองข้าง เรียกว่า two foot glide บอกเลยนะคะว่าไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ค่อยๆ marching และ glide ตรงๆไปเรื่อยๆ แต่ระวังจังหวะในการยกขาดีๆ ถ้ายกไม่ดีทรงตัวไม่อยู่อาจจะหงายหลังได้เลยนะคะ
เก่งมากเลยค่ะ
ใช้ได้
ใช้ได้มาก
แล้ว step ต่อไปที่เราต้องทำคืออะไรคะโค้ชชิน
step ต่อไปท่าต่อไปที่เราจะทำเขาเรียกว่า forward swizzle ค่ะ
forward swizzle คือยังไงคะ
forward swizzle หรือง่ายๆ ภาษาไทยเขาเรียกว่าสับปะรด
ฮะ สับปะรด
แค่ฟังชื่อกล้วยก็งงแล้วล่ะค่ะสำหรับท่า forward swizzle คือท่าสเก็ตน้ำแข็งพื้นฐานใช้การเคลื่อนตัวไปข้างหน้า โดยไม่ต้องยกเท้าออกจากพื้นน้ำแข็ง ปลายเท้าชี้ออกเป็นตัว V จากนั้นถ่างเท้าออกและหุบกลับ เหมือนวาดรูปเป็นวงรีบนพื้นน้ำแข็งแบบต่อเนื่อง ช่วยฝึก balance ร่างกายให้เราทรงตัวได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ
และ step สามต่อไปเราทำอะไรต่อดีคะ
step สามต่อไปเมื่อสักครู่เราได้ทำ forward swizzle แล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาถอยหลัง เราจะกลับไปเป็น backward
กลัวที่สุดเลยคือการถอยหลัง ไม่กล้าทำ
มันต้องลองค่ะ
โอ้โห แค่พูดคำว่าถอยหลังเนี่ยคุณผู้ชมสารภาพตรงนี้เลยนะคะว่ากลัวการถอยหลังในการเล่นไอซ์สเก็ตที่สุดเลยล่ะค่ะ เขาเรียกว่า backward swizzle พอโค้ชชินสอนด้วยหลักการที่ถูกต้องและเข้าใจง่าย มันก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ ดูจากสเต็ปที่โค้ชชินสอนให้จะต้องค่อยๆถอย ซึ่งมันทำให้กล้วยอุ่นใจมากๆเลยค่ะที่มีโค้ชชินอยู่ข้างๆ
โอเค วันนี้มาคุ้มมากท่าที่สี่ทำอะไรคะ
สอง ท่าที่สี่เราจะลองยืนขาเดียวกันค่ะ เมื่อกี้เราสเก็ตสองขาแล้ว คราวนี้เราจะลองยกขาขึ้นหนึ่งข้าง ข้างเดียว
แต่ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ โค้ชชินเห็นว่าทรงตัวได้ประมาณหนึ่ง ก็เลยให้ฝึกการยกขาข้างเดียว เพราะเวลาเราเล่นสเก็ตหรือเวลาเราเดินเนี่ย มันคือการถ่ายน้ำหนัก เราก็เลยควรที่จะต้องฝึกการยกขาและถ่ายไปข้างหน้า เพื่อที่จะได้เข้าใจการสเก็ตได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ เป็นไง พอใช้ได้ไหมคะคุณผู้ชม ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ โค้ชชินยังมีของแถมให้กล้วยอีกอย่างหนึ่งค่ะ เรียกว่าเป็นทริคที่คนหัดเล่นสเก็ตน้ำแข็งใหม่ๆควรเรียนรู้ นั่นก็คือการล้มยังไงไม่ให้เจ็บตัว และเวลาลุกควรลุกท่าไหนไม่ให้ลื่น แล้วก็ปลอดภัยค่ะ เรียกว่ามีทริคที่ดีๆ แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ถ้าได้เรียนต่ออีกนิดเนี่ยก็คงจะทำท่าได้มากขึ้นกว่านี้แน่นอนยังไงใครที่สนใจอยากเข้ามาเล่นนะคะ ก็มากันได้ที่นี่เลยค่ะ ไอซ์นาคาอารีนา มาขอเรียนกับโค้ชชินกันได้เลยนะ ใจดีแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ สอนเก่งด้วย
ว้าว ทุกคนคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าตอนแรกคิดว่ามันยากมันน่ากลัวแต่พอได้ลองเล่นจริงๆแล้วเอาจริงๆนะมันก็ไม่ไม่ได้แบบโอ้โหยากขนาดนั้น
อืม
แต่เราต้องแบบฝึกฝนต่อไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเล่นบ่อยๆ
เล่นบ่อย
บ่อยๆ แค่ไหนคะ ถี่แค่ไหนดีคะ
ๆ อยากอยากเป็นไวอยากเก่งไวก็ให้มาเล่นทีๆเลยค่ะ เล่นบ่อยๆ ยิ่งเก็บชั่วโมงบินเยอะเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นไว
อยากจะให้โค้ชชินฝากนิดนึงว่าใครสนใจอุ้ยอยากมาเล่นไอซ์สเก็ตบ้างจังเลย ติดต่อได้ที่ไหนทำยังไงได้บ้างคะ
ขอเชิญทุกคนมาเล่นที่ไอซ์นาคาอารีนารังสิตนะคะ ตั้งอยู่ในห้างสรรพสินค้าสเปลฟิวเจอร์พาร์ครังสิตค่ะ
อ่า
ก็เรามีโค้ชมากประสบการณ์มากมายนะคะ ติดต่อได้ที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ที่ร้านได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ ใครอยากเรียนกับโค้ชชินก็ติดต่อว่าอยากเรียนโค้ชชินได้เลย เดี๋ยวเราจะได้จัดตารางกัน
ได้เลย
อ่าโอเคค่ะ วันนี้ขอบคุณโค้ชชินมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเล่นต่อดีกว่า แล้วตอนนี้พักกันสักครู่นึงค่ะ